นี่คือ หลวงพ่อดิ่งนะครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว ครับ ถ่ายทำมาให้ได้ดูกันนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่ก็เป็นองค์ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบนะครับองค์ที่ 4หรือเปล่านี่เป็นพระ หลวงพ่อดิ่งที่แบบ เป็นพระที่แบบ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าแก่หรือว่าพิมพ์ มีสระอุอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นผมมีแบบสองพิมพ์ก็คือพิมพ์ทั้งหน้าแก่ทั้งหน้าหนุ่มอย่างที่ผมเคยบอกหน้าตาของหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้ครับอันนี้ เป็นพระที่แบบว่ากะไหลทองกะไหลนาคนะครับผมว่าเป็นลักษณะแบบลักษณะนาคเนื้อนะ มีกะไหลนาคอยู่ด้วยแต่ว่าดูกะไหลก็ไม่ค่อยชัดเนี่ยเป็นพระมี เป็นแบบ มีสระอุนะครับเนี่ยสระอุตรงนี้เพราะว่าบางองค์อย่างหน้าหนุ่มจะไม่มีสระอุจะเป็น แบบอสการามแต่นี่เป็นอุสการามนี่เป็นพิมพ์หน้าแก่ ครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ถ่ายทำให้ได้ดูหน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่แต่ก็เป็นกระไหลนาคนะครับผมว่าเป็นกระไหลนาคแบบก็ดูก็หน้าก็จะหลุดล่อนออกไปค่อนข้างออกจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ครับถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับ ครับเจ้าคณะ แขวงอำเภอบางปะกงเลยครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา แปดริ้วครับเป็นพิมพ์หน้าแก่พิมพ์หน้านี้เลยครับที่เขาเล่นกันซะส่วนใหญ่ แต่หน้าหนุ่มผมก็มีผมก็ถ่ายทำไปให้ได้ดูไปแล้ว แต่นี่องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าแก่ครับ หน้าแก่ เพราะฉะนั้นมีทั้งหน้าแก่มีทั้งหน้าหนุ่ม ดูหน้าหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับครับ เนี่ยครับ ถ่ายทำไม่ได้ดูกันดูหน้าดูตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับเนี่ย ครับพระก็เป็นเนื้อลักษณะอย่างนี้ครับถ่ายทำให้ได้ดูกันให้ได้ศึกษากัน ครับนี่คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวอีกองค์หนึ่ง เป็นห่วงเชื่อมนะครับ ครับ ถ่ายทำเพราะว่าเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มครับเพราะว่าผมมีทั้งสองพิมพ์ผมก็เลยถ่ายให้ดูทั้งสองพิมพ์เลย ครับผมก็เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูกัน ให้ได้ศึกษากันครับนี่คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวพิมพ์หน้าแก่ครับ มีสระอุนะครับอสการาม ไม่ใช่อุสการามเนี่ยเป็น หน้าแก่แต่ถ้าเป็นอสการามเมื่อไหร่ก็คือหน้าหนุ่มผมถ่ายให้ดูไปแล้ว สององค์นะครับอสการามแต่นี่เป็นอุสการามผมถ่ายไปให้ดูแล้วองค์หนึ่ง แล้วก็องค์นี้เป็นองค์ที่สองเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือทั้งหน้าหนุ่มสองทั้งหน้าแก่สองครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะ2นะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ผมก็ถ่ายทำก็ให้ครูบาอาจารย์ไปดูไปศึกษาเองก็แล้วกัน ใน ศูนย์พระเครื่อง ARL ของผมที่ผมถ่ายทำให้ได้ดูไปแล้วครับ นี่คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกันครับ ให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันถึงไม่ถึงอะไรได้ไม่ได้อะไรยังไงก็ให้ครูบาอาจารย์ดูเองก็แล้วกัน ครับ นี่คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว พระครูพิบูลคณาลักษ์ ครับคอยดูพระครูพิบูลคณาลักษ์ครับถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยผมนะครับครูบาอาจารย์ครับจากศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม ครับ ผมถ่ายทำเนื้อพระต้องถึงนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มักจะไปพูดกันแต่เรื่องจุดเป็นจุดตายอะไรความชัดไม่ชัดอะไรที่ว่ากัน ไม่ค่อยคำนึงถึง เนื้อพระต้องถึงเนื้อพระต้องเก่าถึง ครับเพราะฉะนั้นคำว่าเนื้อพระและธรรมชาติของเนื้อพระนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะตรงนี้ความเก่าเนี่ยครับความธรรมชาติของเนื้อพระเนี่ย คนจะทำไม่ได้เพราะมันเป็นแบบ ต้องใช้กาลเวลาครับ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกันครับชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจากศูนย์พระเครื่อง ARL ครับสวัสดีครับครูบาอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ